ก็สวัสดีกันนะครับสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ผม jam aromdee นะครับจากสวนราชินีก็ตั้งใจว่าเช้าๆขึ้นมานะก่อนไปทำงานหรือทำงานในสวนมาสักพักหนึ่งก็มานั่งทำคลิปกันสักคลิปหนึ่งครับอาจจะเป็นคลิปการเกษตรบ้าง เป็นคลิปสำหรับสมุนไพรใกล้ตัวบ้างนะครับส่วนใหญ่ผมจะเน้นสมุนไพรใกล้ตัวที่เราสามารถที่จะไปทำกันเองได้อะไรประมาณนี้ครับหรือให้ความรู้ ตามงานวิจัยต่างๆที่ผมค้นคว้าแล้วก็เก็บเอาไว้เพื่อศึกษาหารือ เรียกว่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มความรอบรู้ให้กับตัวเองนี่แหละครับเพราะว่างานวิจัยมันคือหลักการอ้างอิงให้เราใช้สมุนไพรได้อย่างถูกต้องนะครับ อ่ะวันนี้เราก็จะมาดูกันครับคำถามง่ายๆเลยนะครับว่า สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะก็คือจะต้อง รู้จักดีคำว่าผงกล้วยดิบผงกล้วยน้ำว้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม ว่ามันสามารถที่จะรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ แต่นี้มันก็มีคำถามเกิดขึ้นด้วยความสงสัยของผมเองนี่แหละ ว่าระหว่างผงกล้วย ที่ปอกเปลือกออกหมด กับผงกล้วยที่หั่นทั้งเปลือกน่ะ อะไร มันมีประโยชน์มากกว่ากัน ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มองว่าเปลือกมันเนี่ยมันมีแพคตินซึ่งมันสามารถที่จะ เคลือบแผลในกระเพาะอาหารได้ มากกว่าครับ พอเรามีความสงสัยเนี่ยปุ๊บเราก็เลยต้องสอบถามไปทางไปทาง สำนักงานข้อมูลสมุนไพรของ มหิดลครับวันนี้เป็นคำถามที่ยิงตรงไปเลยครับ ก็ได้รับคำตอบกลับมาเรียบร้อยนะครับผมเคยถามไปว่าผงกล้วยดิบเนี่ยแบบไม่ปอกเปลือกเนี่ยถ้าเอามารักษาแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยหั่นทั้งเปลือกหรือตากได้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี่ยครับและกินแล้วไอ้เปลือกผงกล้วยดิบที่ทั้งเปลือกเนี่ยมันจะมีผลประโยชน์หรือมีสารอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายบ้าง อันนี้คือคำถามที่ผมได้อีเมลเข้าไปถามนะครับ นี่มันก็ได้คำตอบกลับมาประมาณนี้ครับว่าตำรายาแผนโบราณเนี่ย เขาจะบอกว่า ตามตำราแผนโบราณเนี่ยจะใช้กล้วยดิบทั้งเปลือกเพื่อรักษาอาการท้องเสียนะครับย้ำนะครับทั้งเปลือกเพื่อรักษาอาการท้องเสียอาการปวดท้องอาการจุกเสียดโดยการนำผลกล้วยดิบเนี่ยมาหั่นมาหั่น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 บางๆจะหั่นแบบไหนก็ได้สวยไม่สวยก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาไป เอาไปบดอยู่แล้วครับผมหั่นให้บางและตากแดดให้แห้งเพราะฉะนั้นหั่นหนามันจะตากแดดช้าแล้วมันจะแห้งช้ามันจะเป็นเชื้อรานะครับเพราะฉะนั้นหั่นให้บางที่สุด เอาผงกล้วยดิบทั้งเปลือกมาหั่นให้บางที่สุดแล้วไปตากแดดแล้วก็เอามาบดให้ละเอียดเป็นแป้งครับ การรับประทานก็รับประทานประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับผสมกับน้ำผึ้งสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็รับประทานได้แล้วครับแต่คนส่วนใหญ่ก็เอาไปชงน้ำร้อนอันนั้นก็แล้วแต่นะครับ นี้ตามบัญชียาหลักแห่งชาติเนี่ยเขาจะบอกเอาไว้ว่า ผงกล้วยแก่จัดเนี่ยแต่ไม่ได้ระบุว่าส่วนเปลือกด้วยหรือไม่นะฮะส่วนตามถ้าเราอ้างอิงตามบัญชียาหลักแห่งชาติจะไม่ได้มีการระบุว่าส่วนทั้งเปลือกด้วยหรือไม่ครับผมเขาจะระบุแค่ว่าผงกล้วยแก่จัดสามารถรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้บรรเทาอาการท้องเสียชนิดที่ไม่เกิดจากการติดเชื้อเช่นอุจจาระไม่เป็นมูกอุจจาระปนเลือดฮะ ส่วนขนาดและวิธีใช้ก็คือประมาณอย่างที่ผมบอกสิบกรัมครับชงกับน้ำร้อนหนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยมิลลิกรัมครับผม ดื่มวันละสามครั้งครับผมผงกล้วยดิบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอย่างที่ผมขายอยู่ครับ ดื่มวันละสามครั้งก่อนอาหารนะครับ แล้วมันก็มีข้อควรระวังอยู่นิดนึงสำหรับการรับประทานผงกล้วยดิบก็คือ ไม่ควรใช้กับผู้ที่ท้องผูก ฮะ แล้วก็แล้วก็การใช้ติดต่อกันคือกิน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 เนี่ยมันมีอาการแค่ทำให้เกิดอาการท้องอืดแค่นั้นเองครับส่วนผลข้างเคียงอื่นๆไม่มีนะครับสำหรับผงกล้วยดิบนะครับผม คือถ้าเราคุยกันแบบเนี้ยเราจะเห็นว่าจากรายละเอียดที่ที่จากรายละเอียดที่กล่าวมาทั้งหมดในเรื่องเครื่องต้นเนี่ย ผมจะสรุปให้ฟังว่าการใช้ผงกล้วยดิบการใช้ผงกล้วยดิบเนี่ยทั้งเปลือกมีความปลอดภัยและสามารถใช้ได้ และจากการศึกษาทางฤทธิ์ จากการศึกษาเนี่ยฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาเนี่ยเราจะพบว่าการใช้ผงกล้วยดิบทั้งเปลือก หรือการใช้เฉพาะเนื้อกล้วยดิบ มีต่างก็มีเรียกว่ามีคุณสมบัติในการ ในการ ต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ครับเพียงแต่ว่ายังไม่มีการ ลงทุนงานวิจัยกันว่าประสิทธิภาพมันจะเป็นอย่างไรเท่านั้นเองครับ เพราะว่ามันไม่ไม่มีไม่มีใครงานวิจัยแต่ในแง่ของสารสำคัญที่เปรียบเทียบ ด้วยน้ำหนักที่เท่ากันเนี่ย การใช้ผงกล้วยดิบน่าจะทำให้ได้รับสาร แทนนินและเซลลูโลส ไอ้คำว่าเซลลูโลสนี่ก็คือกากใยที่มันไม่ละลายน้ำครับซึ่งเป็นโครงสร้างหลักของเปลือกผลไม้ ได้มากกว่ามากกว่าการใช้ใช้ใช้ทั้งผล นะเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบได้เลยว่าการใช้กากใยการใช้ผงกล้วยดิบทั้งเปลือกมีประโยชน์มากกว่าการใช้เฉพาะผลกล้วยครับผม แต่เนื่องจากว่าในผลกล้วยเนี่ยมันจะมียาง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้หรือให้เกิดอาการระคายเคืองเล็กน้อยสำหรับในบางคนบางกลุ่มเท่านั้นแต่พบได้น้อยมากครับนี่คือข้อมูลของผงกล้วยดิบซึ่งบอกได้เลยระหว่างทั้งเปลือกกับเอาเปลือกทิ้ง สรุปว่าการมีทั้งเปลือกจะให้ผลประโยชน์ที่มากกว่าครับเพราะว่ามีสารแทนนินและเซลลูโลสหรือกากใยที่ไม่ละลายน้ำซึ่งมันสามารถเคลือบกระเพาะอาหารได้มากกว่านี่คือผลสรุปของ คลิปวันนี้ครับอาจจะสั้นๆนะ ครับอันนี้ผมกล้วยดิบซึ่งผมน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ ทำ เฉพาะทั้งเปลือกขายนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็บอกว่าเพราะว่าเราสงเราด้วยความคิดของเราว่าเปลือกมันน่าจะมีประโยชน์ เพราะว่าเราก็เลยสอบถามไปแล้วเราได้ข้อมูลกลับมาแบบนี้นะครับนี่คือผงกล้วยดิบจากสวน จากสวนราชินีซึ่งปลูกแบบปลอดสารพิษมาสิบเกือบสิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไว้ใจได้แผ่นดินนี้ไม่ได้อาบสารพิษแผ่นดินนี้ ปลอดสารพิษมา นานมากจนกระทั่งมั่นใจได้ว่า กล้วยที่คุณรับประทานมันจะไม่มีการปนเปื้อนเพราะว่าเรา เราไม่ได้ใช้ ยาฆ่าหญ้าปุ๋ยเคมีนี่ตอนนี้ผมซื้อมาลูกนึงใช้สองปีแล้วครับผมแต่ปุ๋ยมันไม่ใช่สารพิษปุ๋ยมันเป็นอาหารครับมันไม่ใช่สารพิษสารพิษคือยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงอะไรที่ในสวนผมไม่มีเพราะว่าปลูกสมุนไพรอ่ะนี่ก็คือบทสรุปนะครับ ยืนยันว่าผงกล้วยดิบทั้งเปลือกหั่นแล้วเอาไปตากและเอามาชงรับประทานได้ครับผมโอเคครับวันนี้คลิปสั้นๆจากสวนราชินีกับผม jam aromdee ครับสวัสดีครับ